สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะ ขับรถออกไปเส้นทางเที่ยวป่าที่อำเภอแม่สรวยกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ อำเภอแม่สรวยนะครับ จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดหนึ่งนะครับที่อำเภอแม่สรวยนะครับ ก็ อยู่ในบริเวณไร่บุญรอดนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เรา จะ รีวิวเส้นทาง ไป หมู่บ้านแม่ผักแหละนะครับ แล้วก็ รีวิวเส้นทางที่จะไป สวนลำไยนะฮะ ก็มาดู ธรรมชาติและวิถีชีวิต ของคนที่ อำเภอแม่สรวยกันนะครับ หรือ วิถีชีวิตของ ชาวไทยเหนือกันนะครับ ก็นี่ก็เป็น วัวนะครับ น้องวัวกำลังกินหญ้าอยู่นะฮะนู่นไกลๆนู่นนะฮะ มีน้องวัวนะครับ แล้วก็มีฝูงนกนะฮะที่ บิน นี่ครับบริเวณน้องวัวนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะครับแดด ดีมากเลยนะฮะอากาศก็เย็นสบายนะฮะ ก็เป็นช่วงฤดู ผลัดเปลี่ยนฤดูนะฮะ ก็จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็น ทางการแล้วนะครับตอนนี้แต่ทางเหนือนะครับทาง ภาคเหนือก็ยังอากาศเย็นอยู่นะครับในตอนเช้านะครับแล้วก็ จะร้อนในช่วงบ่ายๆนะฮะ นี่ครับก็เป็น อยู่ในบริเวณ ไร่บุญรอดนะครับนู้นเป็น โรงงานกาแฟดอยช้างนะครับขาวๆนู้นนะฮะ ที่มีนกบินเยอะๆนู่นนะฮะ ซูมได้แค่นี้ก่อนนะฮะซูมไม่ไกลเท่าไหร่ โรงงานกาแฟดอยช้างครับ เขาก็มี ร้านอยู่ที่ เส้นทาง หมายเลข1118นะครับที่หมู่บ้าน ห้วยหมวดเท่านะฮะ แวะอุดหนุนกันได้นะครับนี่ก็บริเวณรอบๆไร่บุญรอดนะฮะ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ ออกมา นี่ฮะ ก็เป็นเส้นทางที่จะไป หมู่บ้านป่าทอนนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะฮะ ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปหมู่บ้านแม่ผักแหละนะฮะ เป็นหมู่บ้านชนเผ่านะครับ ชนเผ่ามูเซอร์นะฮะ ก็ถ้าจะไปอีกก็จะเป็นหมู่บ้าน อีก้อนะฮะ โอ้โห อีก้อนี่ จะเป็นทางเดินแล้วนะครับ ไม่มีทางรถนะฮะ นี่ครับ เราก็ถึง สามแยกนะครับ โอ้โห นี่ชมนกไปด้วยนะครับ นกเยอะมากนะครับ นกกระยางนะฮะเนี่ย มันมากินปลานะครับ หากินปลากินปูนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มาทางเส้นทางหมู่บ้านแม่ผักแหละนะครับ เราก็มาถึง สายน้ำ แม่ลาวนะครับ นี่นะฮะ เป็นสายน้ำที่ไหล จากใต้ขึ้นทางทิศเหนือนะครับ เป็นสายน้ำเดียวนะครับ ใน ภาคเหนือนะครับ ที่ไหลย้อนสอนนะครับ ก็ไหลมาจากนู่นเลยนะฮะ ดอยนางแก้ว จังหวัดเชียงใหม่นู่นเลยนะครับ ไหล ผ่านมาทางอำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอแม่สวยนะฮะ แล้วก็จะไป นู่นเลยนะครับ ไปถึงตัวเมืองจังหวัดเชียงราย แล้วก็ ลงแม่น้ำกกนะฮะ ลงแม่น้ำกกเสร็จก็ นู่นไปลงแม่น้ำโขงนู่นเลยนะฮะ สายน้ำแม่ลาวเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็ โอ้น้ำแดงนะครับ น้ำเยอะนะฮะ นู่นก็เป็นสวนส้ม สวนลำไยนะฮะ ของวิถีชีวิต ชาวไทยเหนือนะฮะ นี่นะฮะ สายน้ำก็ ไหลจากทิศใต้ขึ้นเหนือนะครับ นี่นะฮะ แปลกดีนะฮะ นี่ก็น้ำ เชี่ยวนะครับ น้ำ ก็ลึกพอประมาณนะฮะ ถ้าไหลไปนู่นก็ไปหมู่บ้านป่าถ่อนนะฮะ นี่เข้า นี่ฮะ ไปหมู่บ้านป่าถ่อนไหลไปหมู่บ้าน ดินดำนะฮะ ที่บ้านดินดำก็จะมีฝายเก็บน้ำนะครับ ฝายกักน้ำอยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ มาดู วิวทุ่งนากันนะฮะ นี่ก็เป็นทุ่งนา ของเจ้า ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็เรามา จอดดูนะครับ วิวสวยงามมากนะฮะ นี่ฮะ ข้าวกำลัง ตั้งท้องออกรวงเลยนะฮะ ดูนะฮะ ลมผิวไหว สวยงามครับ โอ้โห นั่นนะมี background ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ สันเขา สวยงามนะฮะ มีหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มี ห้างนานะครับ อยู่ โอ้โห นะฮะ ทางซ้ายมือก็เป็น โรงดูดทรายนะฮะ ที่เขาดูดทรายนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นเส้นทาง ทางดินอยู่นะครับ ทางดินลูกรังทางดินอยู่นะฮะ ไม่ได้ ลาดยางมัดตอยนะฮะ ขี่มาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับทุ่งนานะฮะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นป่าแล้วนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ นู่นก็มี ห้างนานะฮะ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็เริ่มหันมา ปลูกบ้านนะครับ มาอยู่กัน ตามธรรมชาติกันแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เพราะมันสงบ ร่มรื่นนะครับ สบายใจนะฮะ โอเค เราไปกันต่อ จากเส้นทางนี้ก็ไป หมู่บ้านแม่ผักแหละนะฮะ เป็นหมู่บ้าน มูเซอร์นะครับ ชนเผ่ามูเซอร์ ไป อีกเรื่อยๆก็เป็นหมู่บ้านอีก้อนะครับ ชนเผ่าอีก้อ ไป เรื่อยๆต้องเดินเท้าเข้าไปนะครับ จะไปเส้นทางนี้นะ ไปเรื่อยๆกับนู่นนะครับ ไป ถึงอำเภอฝางเลยนะฮะ สุดอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นทาง walking นะครับ เดินป่านะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เราจะไม่ได้ตรงไปนะครับ เราจะ เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไป เที่ยวไปดูสวนลำไยนะฮะ สวนลำไยบนดอยนู่นนะฮะ นี่นะครับก็ เป็นถนน ทางดินนะฮะ ถนนทางดินอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ นี่ฮะ ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะขึ้นมานะครับด้วย รถจักรยานยนต์ Honda Dream นะฮะ นี่ครับหนทางก็ ขรุขระนิดหน่อยนะครับถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ ทางนู้นก็ไปได้นะครับทางเลี้ยวขวาก็ไปได้นะฮะ เลี้ยวซ้ายก็ไปได้นะฮะ นี่ฮะเราก็เลี้ยวซ้ายมานะ ตอนนี้ผมขับมือเดียวนะครับอีกมือ หนึ่งถือกล้องนะฮะ ขับมือเดียวนะฮะโอ้โห ต้องส่งตัวให้ดีนะครับไม่งั้น ล้มหัวเข่าแตกแน่นอนนะฮะ นี่ครับนี่ก็มี นี่มันเป็นทรายนะฮะนี่นะต้องขี่ให้ดีนะครับ โอ้โหโอ้โห เกือบล้มนะฮะ ยังไปได้นะฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ สวนลำไยนะฮะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นป่าทึบหมดเลยนะฮะมีแต่ป่านะครับ แล้วก็ ช่วงหลังๆมานี่ก็ ขยับขยายนะครับปลูก ต้นลำไยกันนะฮะ เป็น ผลไม้ที่สร้างรายได้ให้กับ พี่น้องชาวเหนือเลยก็ว่าได้นะฮะต้นลำไยนะฮะ ผลผลิตก็รายได้ ปีหนึ่งนะฮะ ขายครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับ การทำเกษตร สวนลำไยนะฮะ โอ้โหนี่ทางขึ้นดอยนะครับทางขึ้นดอย ชันมากนะฮะ โอ้ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสวนส้มนะครับสวนส้มเขียวหวานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสวนลำไยหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางลงแล้วนะฮะโอ้โหต้องระวังหน่อยครับเบรกยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ มาถึงสามแยกนะฮะเราก็จะเลี้ยวขวานะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะไปห้วยป่าตองนะฮะ ห้วยป่าตองนั่นเองนะเลี้ยวขวานะครับตอนนี้เราก็ เลี้ยวขวานะครับ เนี่ย มีคนเลี้ยงไก่อยู่บนดอยก็มีนะฮะโอ้โห ทางต่อไปนี้ก็โอ้โห ไม่ไหวนะครับเนี่ย โอ้โหขับมือเดียวไม่ไหวต้องขับสองมือนะ โอ้โห เกือบล้มนะครับโอเคเราหลุดพ้นจากเส้นทางนั้นมาได้นะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเส้นทาง อุโมงค์ไม้ไผ่อีกแล้ว เส้นทาง นี่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึง สวนลำไยที่เราจะไปเที่ยวดูกันนะฮะ นี่นะฮะ ก็มีชาวไร่ชาวสวนนะพวกเขาก็มาไล่กันนะฮะมาไล่มาสวนกันนะฮะ ตามฤดูกาลนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนลำไยแล้วนะฮะ โอเคเราเอารถจอดไว้ก่อนนะฮะ โอ้โห อันนี้พ่นยาฆ่าหญ้าไปนะฮะ ก็จะแห้งเหลืองๆหน่อยนะฮะแห้ง นี่นะฮะ สวนลำไย บนดอยนะครับ ต้นนี้โค่นล้มนะครับโดนพายุนะฮะโอ้โห ไม่ได้ค้ำนะครับไม่ได้ฟันไม้ค้ำเอาไว้นะฮะ ก็ไปถึงนู่นนะครับสวนลำไยไปถึง บนดอยนู่นนะฮะ ช่วงนี้ลำไยก็ยัง ไม่ออกผลนะฮะ ยังออกดอกอยู่เลยนะฮะ นี่นะฮะ โอเค เรามาถึงกันแล้วนะฮะก็ บรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับแสงแดด แผดเผานะฮะ หญ้าก็เริ่มตายแล้วครับหลังจาก พ่นยาฆ่าหญ้าไปนะฮะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ เราก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกัน นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ